หนึ่งเคล็ดลับทำให้คุณสำเร็จเร็วขึ้นเลยนะครับ คือด้านได้อายอดครับ คุณอย่าไปคิดว่าด้านนี่หมายถึงด้านในการทำสิ่งที่ผิดนะไม่ใช่ ด้านในการทำสิ่งที่ถูกต้อง เมื่อก่อนคุณจะเคยได้ยินว่า รวยแบบเงียบๆเดี๋ยวนี้เงียบไม่รวยครับเดี๋ยวนี้ต้องกล้าที่จะเอาหน้าออกมา แน่นอนตอนแรกที่คุณเอาหน้าออกมาไม่ได้ตอนแรกที่ผมเอาหน้าออกมาตอนแรกที่ดรมิวเอาหน้าออกมาตอนแรกที่ครูฝ้ายเอาหน้าออกมา มีแต่คนด่าครับเฮ้ยออกมาทำไมอ่ะเฮ้ยมาโชว์เหรอมาอวดเหรอไม่ใช่ แต่นี่คือวิธีการทำการตลาดของเรา ถ้าเกิดคุณเงียบๆคุณขายอยู่บ้านมันไม่มีใครมาซื้อคุณหรอกครับ คุณต้องประกาศนี่คือหน้าที่ของการประกาศนี่คือหน้าที่ของการที่คุณเอาหน้าออกมา จะมีคนว่าจะมีคนถากถางคุณถามหน่อยว่าเขาซื้อข้าวให้คุณกินหรือเปล่า วันหนึ่งที่คุณไม่มีตังค์อะฮะเขาเอาข้าวมาให้คุณกินไหมครับเขาเลี้ยงดูลูกคุณเขาส่งค่าเทอมลูกคุณไหมเขาเลี้ยงดูคุณเขาเลี้ยงดูพ่อแม่เวลาคุณไม่สบายไหมถ้าไม่ต้องแคร์ตราบเท่าที่มันไม่ผิดศีลไม่ผิดธรรมไม่ผิดกฎหมาย คุณไม่จำเป็นต้องแคร์ใคร เพราะนี่คือชีวิตคุณ นี่คืออนาคตคุณนี่คือค่าเทอมลูกคุณนี่คือค่าข้าวนี่คือค่ารักษาพยาบาลพ่อแม่คุณ ทำไมคุณต้องแคร์คนอื่นล่ะครับคนอื่นจะพูดอะไรเรื่องของเขาสิครับจำไว้ว่านี่คือเวลาของคนที่ด้านได้อดด้านคือไม่ใช่ทำไม่กล้าด้านไม่ใช่หมายความว่าด้านในการสิ่งที่ผิดนะแต่คือด้านในการเอาหน้าออกกล้อง ให้คนได้เห็นให้คนได้รู้จัก คุณขายของอะไรจะได้ขายของง่ายไงแม้แต่คุณไม่มีธุรกิจยังไม่เป็นไรเลยนะการที่คุณออกหน้าออกมาทำให้คนรู้จักเรื่อยๆเดี๋ยวงานรีวิวก็เข้าผมมีลูกศิษย์ผมหลายคนเนี่ยเอาหน้าออกมาสักพักงานรีวิวเข้ามีรีวิวนั่นได้ไหมอันนี้ได้ 30,000 ได้ 20,000 อยู่ได้แล้วครับเห็นไหมครับแต่คนที่มันเหนียมอายไม่กล้าเอาหน้าออกมาอุ้ยอายครับกลัวคนนั้นว่าคนนี้ว่ากลัวแต่ขี้ปากชาวบ้านสุดท้ายแล้ว ไม่มีใครจ่ายเงินไม่มีใครจ่ายเงินค่าอาหารคุณไม่มีใครจ่ายเงินค่าลูกไม่มีใครจ่ายเงินค่ารักษาพยาบาลพ่อแม่คุณถูกป่ะ งั้นจำไว้เลยฮะด้านได้อายอดตราบใดที่มันไม่ใช่สิ่งผิดกฎหมายนะ ทำไปเถอะครับ